เอายังเอายัง พี่ก็ชื่อพี่บิ๊กนะ เออ เออ เออวันนี้ ใจเย็นใจเย็นวันนี้เราก็จะสอนอยู่ สองเรื่องใช่ไหมที่เราจะแนก fluid ออกไปเป็น fluid static กับ fluid dynamic ใช่ป่ะ fluid static ก็คือของไหลที่หยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่แต่ fluid dynamic คือของไหลที่เคลื่อนที่ได้ใช่ป่ะ เออเสร็จปุ๊บครั้งที่แล้วอ่ะเราเรียนจบไปแล้ว fluid static วันนี้พี่ก็มาขึ้น fluid dynamic ก็จะมีแค่สองเรื่อง ฮะ ก็สมการความต่อเนื่องกับสมการแบร์นูลีนะเขียนนะ มาดูเรื่องแรกสมการความต่อเนื่อง เป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมมุติพี่ให้หลอดการไหลมันเป็นอย่างนี้ ให้ตรงนี้เป็นพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง พื้นที่หน้าตัด เอ สอง ให้ความเร็วที่ไหลเข้าเป็น วี หนึ่ง ไหลออกเป็น วี สอง เขียนว่า แล้วไอ้ที่อัตราการไหลอ่ะนิยามมันบอกว่าอะไร เมื่อของเหลวไหลไปตามหลอดการไหลมวลของของไหลที่ไหลผ่านตำแหน่งใดๆในหนึ่งวินาทีจะมีค่าคงที่เสมอ ในชีตมีเปล่าคำพูดเนี้ย ฮะ จะจดเปล่า
เขียนให้ผม ยาครับพี่ติวเตอร์ พี่อะไรนะพี่บิ๊ก บิ๊กครับ
อ่ะ อัตราการไหล คือ เมื่อ ของเหลว ไหลไป ตามหลอด การไหล มวล ของ มองเห็นปะ
เขียนตัวใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมอะมันติด
ตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
เออซูม
ซูมซูมอีกเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ย ดาวเสกเจ็ดด้วยเฮ้ยเสกแปด อะไร อะไร
เจ็ดอ่ะ
โด โด โดย
พี่เฟิร์สนะครับพี่เฟิร์ส
เอายังเอายังจดเสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้อะไร
ใกล้เสร็จ
ใกล้เสร็จมึงเรียนเรื่องของไหลบอกใกล้เสร็จน่าเกลียด
โอ้โห
เสร็จแล้วมันก็ไหลออกจะได้ไหล
ฮะ
เสร็จแล้วไหลออก
มันไม่ได้อะอันนี้มันศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า
ฮะ มองหน้ามีปัญหา
เอาแล้วอย่ายอมครับเอาเลย
แป๊บมองอื่นแป๊บ
ป้องสิบเจ็ด
อะไรวะยังไม่ทันพูดอะไรผิดเลย จดเสร็จแล้วใช่ปะ
ยังครับยัง
ช้า ชักช้าพวกเนี้ย
ช้าไวไปไหนอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปไหนพี่
เออเออ
เล่นเล่นเล่นได้ไม่เยอะเลยว่ะเห็นกล้องอยู่ตรงนี้
อย่าไปกลัว
อย่ากลัว
ดูพี่โอมสอนดิ
ฮะ
ดูตอนพี่โอมสอนสิ
โอ้ อันนั้นเขาบรมอาจารย์
โรจา
ใครจดไม่เสร็จใครจดไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
เห็นนั่งนิ่งมึงจะเสร็จได้ไง
ข้างๆบอก
เสร็จยังก็เจ๊
ยังครับ
เออก็บอกแทนเพื่อน
ไปแล้วนะ เสร็จปุ๊บเราบอกว่ามวลมันคงที่ใช่ป่ะภายในหนึ่งวินาทีตามนิยามมันอย่างเงี้ย อ่ะเราก็มาดูมันบอกมวลคงที่ในหนึ่งวินาที เพราะฉะนั้น dm by dt จะเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ใช่ไหมถ้ามวลคงที่แสดงว่ามวลที่ไหลเข้าเท่ากับมวลที่ไหลออกใช่ป่ะ
ใช่
โอเคป่ะมันก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง โอเคไหม โอเคนะเสร็จปุ๊บ M เราแตกไปอะไรได้บ้าง แตกอะ กระจุยกระจายหมดอะ แตกไปอะไรได้บ้าง
เข้าใจแล้วบอกว่าเสือก
ฮะ อะไร จากโลเท่า M ส่วน V ใช่ไหม ใช่ป่ะ อ่ะเราก็มาแทน M เท่าโล V หนึ่ง เท่ากับโล V สอง ทำไมพี่ไม่เขียนโลหนึ่งกับโลสองด้วย เพราะว่าเป็นของของไหลเดียวกันใช่ป่ะพี่ตัดโลทิ้งนะโอเคนะ ปริมาตรเรารู้อีกว่าแตกเป็นอะไรอีกใช่ป่ะ แตกเป็นอะไรอีกปริมาตรอะ ปริมาตรคืออะไรพื้นที่คูณกับความสูงใช่ป่ะอ่ะทีนี้ความสูงเราตรงนี้คืออะไรจากในรูปเนี้ย หืม ใช่เหรอ เออมันคือความยาวพื้นที่คูณกับความยาวใช่ป่ะเพราะฉะนั้นความยาวเราเป็นอะไรจากในรูป L ใช่ไหม L อืม
ไม่เอา
ก็เป็น A หนึ่ง L หนึ่ง เท่ากับ A สอง L สอง ใช่ป่ะ จากกฎการเคลื่อนที่มันเป็นการเคลื่อนที่ใช่ไหม L มันแตกเป็นอะไรดิ
A
L L L เปรียบเสมือน S
วี
วี ที
ดี
เออ
วี ที
จาก V เท่ากับ S ส่วน T อันนี้ก็เป็น L ส่วน T ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นก็แตกเป็น A หนึ่ง V หนึ่ง T เท่ากับ A สอง V สอง T ใช่ป่ะ T เท่ากันใช่ป่ะ ตามนิยามบอกว่าณวินาทีนั้นๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้น T พี่ก็ตัดทิ้ง เนี่ย สมการความต่อเนื่องก็ได้แล้ว A หนึ่ง V หนึ่ง เท่ากับ A สอง V สอง เขียนว่า เรารู้อีกว่าตัวเนี้ย อันนี้มันคือขาเข้า อันนี้คือขาออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นอัตราการไหลมันก็คือ Q เท่ากับ เอ วี ใช่ไหม อัตราการไหลทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันใช่ป่ะ เออ โอเคนะ ถ้าอย่างนั้นนะแสดงว่าเข้าใจละ อ้าว ไม่เข้าใจเหรอ ถามถามนะเว้ย V คือความเร็ว เมตร per sec A คือ area Q Q มีหน่วยเป็นอะไร Q มีหน่วยเป็น ฮะ มีหน่วยเป็น มีหน่วยเป็น เฮ้ย ตอบ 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 เร็ว มีหน่วย เออ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็เราเอาหน่วยสองตัวเนี้ยคูณกัน A กับ V อ่ะ มันจะได้หน่วยของ Q ออกมา โอเคป่ะ ต้องเฉลยแบบฝึกหัดป่ะ
พี่มิกไม่พี่มิกไม่เฉลย
ฮะ
พี่มิกไม่เฉลย
อ่ะ งั้นใครที่เสร็จแล้วทำข้อแปด ดูโจทย์ข้อแปด ข้อแปด ข้อแปด
เอ็ม สามคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เอ็ม สามคืออะไรอ่ะ
M M กำลังสามก็คือลูกบาศก์เมตร
สามมันไม่ลอย
ฮะ
สามมัน
ก็มันไม่จมไง แน่
นิ่งเลย
แน่ เรียนเรื่องแรงลอยตัวมาแล้วนี่
แรงลอยตัวคืออะไร
แรงลอยตัวเหรอ ก็มันทำให้วัตถุไม่จมไง
เออ
จดเสร็จแล้วใช่ไหม ดูแบบฝึกหัดนะ สอนโปรเจคเตอร์มันสอนเร็วอ่ะ ไม่เหมือนกระดานเลย จดเสร็จยัง
น่าพี่ยังต้องซื้อมา special เลย
เออแล้วคนนี้ special ไม่เอาหนังสือมา
โชว์โชว์เหล็กโชว์เหล็กโชว์
special เลย
เออพี่เสริมตรงนี้ให้อัตราการไหลแป๊บนึง ถ้าสมมุติ พี่ให้หลอดการไหลเป็นอย่างนี้ล่ะ เข้าทั้งสองทางอย่างเงี้ย แล้วออกทางหนึ่ง
เข้าสองทางเลยเหรอ
เข้าสองทางเลยนะออกทางหนึ่ง
สองทาง
โอ้แม่เจ้า กะอัก แล้วพี่สมมุติให้ตรงเนี้ยเป็น เอ หนึ่ง เห็นป่ะ ตรงนี้ เอ สอง สมการความต่อเนื่องเราจะได้เป็นยังไง เรารู้แล้วใช่ไหมว่า Q in เนี่ยจะเท่า Q out ใช่ป่ะ ตรงนี้พี่ให้เป็นน้ำแล้วกันอ่ะตรงนี้น้ำเชื่อมก็ได้ Q in จะมีอะไรบ้างถ้าอย่างเงี้ย
น้ำเชื่อมกันติด
น้ำเชื่อมบวกน้ำเขียนเป็นยังไงอะตอนเขียนสมการ ยังไม่ต้องแตกออกมาเป็น เอ วี ก็ได้เขียนเป็น Q อะไรก็ได้
น้ำบวกตัวน้ำเชื่อม
แค่นั้นเหรอโลมันเท่ากันปะ
ไม่เท่า
เออจากที่โซสมการให้ดูเมื่อกี้แต่อันนั้นอะโลมันเท่ามันตัดกันทิ้งใช่ป่ะ ใช่ไหม
ได้
เพราะฉะนั้นไอ้ที่พี่โซสมการเมื่อกี้มันคือของไหลอันเดียวกันโลมันตัดกันทิ้งแต่อันนี้
โลบวกโล
เออโลมันคนละตัวกันเพราะฉะนั้น Q in ก็มีโล คูณกับ Q ของน้ำใช่ไหม บวกกับโลน้ำเชื่อมคูณกับ Q น้ำเชื่อมใช่ป่ะ แล้วที่ Q out อ่ะ
โลรวม
เออมันก็ต้องเป็นโลผสมระหว่างสองอันใช่ป่ะ เออคูณกับ Q out ประมาณนี้แหละ แต่สมการความต่อเนื่องอ่ะใช้กับรูปอย่างนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้
ยายเย็นยังไม่ทันวาดเลยบอกไม่ได้
เอาเลย
สมมติสมมติ มีแท้งเก็บน้ำอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยที่มันไหลเข้ามากับไหลออกเนี้ย Q in เท่า Q out อ่ะ
ไม่เท่า
ทำไมอ่ะ
เพราะรูมันใหญ่กว่า
เฮ้ยสมมุติ
มันไม่ได้อยู่ในหลอดเดียวกัน
ก็อ้าวแล้วนิยามมันบอกว่าในหนึ่งวินาทีมันจะเท่ากันไหมเหรอ ฮะ ใช่เหรอ
อยู่คนละระดับ
มันได้
เห็นป่ะมันเป็นแท้งแล้วมันมีถังเก็บน้ำอยู่เราไม่รู้ว่าเออไอ้แท้งเนี้ยมันเก็บน้ำขนาดไหนแล้วสมมุติไอ้ขาเข้าเนี้ยน้ำมันลงมา ถ้ามันอยู่แค่ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ไหลออกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสมการความต่อเนื่องอ่ะใช้กับรูปนี้ไม่ได้เห็นป่ะ เออ เห็นนะ เอาเลยเอาเลยจดเสร็จแล้วก็ ข้อแปดเลยจัดการ <laughs> Monday to Friday โจทย์เก่าพี่บิ๊กเฉลยหมดยังอ่ะ
ไม่ได้ทำสักข้อ
ไม่ได้ทำสักข้อ ทำเองได้ใช่ไหม
ได้มั้ง
ไม่ได้
สุดยอดสุดยอดทำเองได้พี่รู้
ไม่ได้ทำสักข้อเลย
ฮะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ให้เฉลยด้วย
อ้าวพี่ยังไม่ให้เฉลยพี่ยังไม่เฉลยเอง เออเออ ฮะอยากได้อะไรเรียนเรื่องของเราแล้วอยากได้อะไรอะ
แบบ
ฮะ
มันเชื่อมันเชื่อ
เร็วเร็วเร็วข้อแปดใครได้คำตอบแล้ว
แกเราซื่อ
ตอบแล้ว
เจ็ดจุดหกสี่เมตร
เจ็ดโด
per วิ
แล้วอีกข้อหนึ่งอะ
อีกข้อหนึ่งครับ
ยังช้าอีก
ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า เมตร
ไม่ให้ศูนย์จุดสามห้า
ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า
มีเจ็ดด้วยเหรอ
วัดวัดนี้มี เฮ้ยเขาให้หารัศมีเหรอ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้หาหน้าตัด
เออใครผิด อ่ะ แต่ ใครยังไม่ได้ข้อหนึ่งบ้างแปดย่อยอ่ะเอ้ยข้อแปดหนึ่งย่อยอ่ะ อุ้ย นึกว่า iPhone ร่วง
ไม่มี
ได้ศูนย์จุดสามสี่ห้าห้า
เออศูนย์จุดสามห้าแหละ ใครยังทำไม่ได้ใครยังทำไม่ได้เฉลยแล้วนะ
ยังไม่ได้ท
เนี่ย ได้แล้วตรงใช่ไหม ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ นิ่งเลย
เนี่ยอันนี้มันคือ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่
อ่ะมาดูนะข้อแปดข้อหนึ่งย่อยค่ะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า น้ำไหลผ่านท่อหน้าตัดเป็นรูปวงกลมด้วยอัตราการไหล หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตร per sec จงคำนวณหาอัตราเร็วของน้ำใน ช่องท่อรัศมี ศูนย์จุดสองห้า มันให้อะไรมาบ้าง
ให้คิว
ให้ Q มาใช่ป่ะ Q เท่าไหร่
จุดห้า
หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตร per sec แล้วให้อีก
ให้อา
R เท่าไหร่
ศูนย์จุดสองห้า
ศูนย์จุดสองห้า เมตรใช่ป่ะ ถามหา V ใช่ป่ะ อ่ะ มันมี Q มาเราก็ใช้สูตรอัตราการไหลใช่ป่ะ ที่เราพิสูจน์มาเมื่อกี้ ก็คือ Q เท่ากับ เอ วี ถามหา V ย้ายข้างเลย หนึ่งจุดห้า ให้ R เนี่ย มันบอกช่องท่อมีรัศมี แสดงเป็นพื้นที่วงกลมใช่ป่ะ ใช่ไหม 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 เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไร พาย r กำลังสอง หนึ่งจุดห้า หาร พาย ตอบ เจ็ดจุดเท่าไหร่นะ
หกสี่เมตร per sec
หก เมตร per sec อืม ข้อสองอ่ะ ก็คือต้องไปอ่านโจทย์เดิมก่อน แล้วก็มาดูว่าข้อสองนั้นถามอะไรใช่ป่ะ ใช่ไหม ข้อสองให้อะไรมาบ้าง ให้อะไรมาบ้าง ข้อสอง
ไม่มี
ให้ V เท่าไหร่
สี่
สี่ เมตร per sec อะไรอีก
คิว
Q เท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า บาทเมตร per sec ถามหา
ทำหาเอเอ้ยทำหาอาอา
A หรือ R R ใช่ป่ะ อ่ะ ก็ใช้อันเดิมอีก Q เท่ากับ เอ วี
เอ
R มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอา R แทนไงอ่ะ
อาอยู่ในเอ
R อยู่ใน A เหรอ เพราะฉะนั้น R มาก็ได้
ตก
ฮะ หก
บอกว่าตกขอบ
อ๋อ หูดี เอ้ย แม่ หูไม่ค่อยดี หูไม่ค่อยดี
ผมค่อยจะรู้เลยพี่เฟิร์ส
อืม อืม
รู้มานาน
อะไรอะไรเด็กเสกเจ็ด เอ้ย เสกแปด
แล้ว
อะไร
โอ้ อะไรก็เจ็ดอ่ะโอ้น้อยใจอ่ะ
อะไร Power Puff Girl วะคือใคร
แน่
ไม่รู้จัก
ไว้มีหลักฐานไว้ไว้เมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
อะไร
อะไร อะไร มีหลักฐานอะไรหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ่ายรูปไปสามคนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เราไม่ผิดอ่ะ
เขียนมัน
แหม
เราไม่ไปทำอะไรเขา
โหเห็นนั่งคุยอยู่เสกเดียวอ่ะ
หมดสภาพนักศึกษาแล้ว
เอาก็มันใกล้กันมากเสกเจ็ดเสกแปดอ่ะ
อันนะ ไม่ไกลอ่ะ
เขาอยู่ฝั่งนู้น
เออ คนละฝั่งกันเลย
เดี๋ยวพุทธภาพนักศึกษาเป็นดี
เสียงไม่ได้
เปลี่ยนแล้วนะ ต่อไปต่อไปเรื่องอะไร จบแล้วเนี่ย ให้สอนทำไมวันเนี้ย
เหลือไหม
แบตเตอรี่
เหลือเหลือหน้าแผ่นหนึ่ง
จริงปะเนี่ย
เออ
แบนูลี่กินไงวะ
B E R
B E R
A
E A R
E R
มึงจะแบหมีเหรอ
N O U
N O U L L I ป่ะ
แค่นี้ แตกดิ
ฮะ
ตอนแรกมันกดตอนแรกมันเป็นศูนย์จุดหนึ่งแล้ว
แบนูลี่ แบนูลี่คืออะไร แบนูลี่คืออะไร
แต่นี่คือคนคนหนึ่งที่มันคิดกฎขึ้นมา
เอาไม่ให้นิวตันเหรอ
รู้ไหม
เอาไม่รู้
ปนหมดแล้วเนี่ยเรียนใครใครมัน
ฮะ
แล้วเบนูลี่คือใครคือ
แบนูลี่ก็คือชื่อคนใช่ไหม เออแหละมันคนคิดค้นสมการเนี้ย แล้วมันบอกว่า เออเนี่ยสมการแบนูลี่เนี้ย พลังงานจะไม่มีการสูญเสีย
จริงปะ
จริง
จริง
เป็นงั้นอ่ะ
อะไรน้องพีท sec แปด
เฮ้ยถูกเว้ยเฮ้ย
ถูกเอง
เรียนเสร็จ
ถูก
อ่า
ถ้าเป็นพีเจ็ดเจ็ดอะใคร
แม่แม่อะไรอะไรก็เจ็ด
พี่อ่ะ
เข้าเข้าตัวหมดเลย
เออพูดดิ
เลือกสอน sec ผิดแล้วแหละ
ไปสอนเซ็กแทน
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ว่า sec แปดว่า sec แปดแทน
โด
อะไรโดด
น้องน้อง เดี๋ยวมันขึ้นมาจริงๆจะยุ่ง
เฮ้ย อะไรขึ้นอะไรขึ้นไม่ดีไม่ดี
อย่าเสื่อมนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี เสื่อมแล้วมันไม่ดี ฮะ
อะไรต่อครับ
อะไรครับอะไรเขียนต่อเลย
อ้าวก็เห็นพาเข้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ สมการแบนูลี่มันคือผลรวมของพลังงานที่เกิดจากความดันใช่ป่ะ และผลรวมของพลังงานที่เกิดของพลังงานจลน์ แล้วก็พลังงานศักย์ใช่ไหม เห็นไหม อ่ะมาดูเดี๋ยว ฮะ อะไรนะ สมมติมีหลอดอะไรอย่างนี้ Datum line คืออะไรอ่ะ Datum line คืออะไร ฮะ Datum line คืออะไร เส้นอ้างอิงใช่ป่ะ เออพี่ให้ตรงนี้สูง เอช สอง ตรงนี้ เอช หนึ่ง เห็นป่ะ แล้วไงอีกอ่ะ แล้วไงอีกอ่ะ เอาสมมุติสมมุติสมมุติ สมมุติมองช่วงเริ่มตรงนี้ แล้วก็จบตรงนี้โอเคป่ะ ให้ตรงนี้ยาว เดลต้า L หนึ่ง ตรงนี้เดลต้า L สอง เห็นไหม เนี่ยน้ำมันก็ต้องมีแรงอัดมันเข้าไปใช่ป่ะ ใช่ไหม แล้วมันก็จะเกิดแรงต้านด้วยใช่ป่ะ F F ต้านตรงนี้ โอเคไหม เรามาดูมันบอกว่าสมการแบร์นูลี่เนี้ยมันคือผลรวมของพลังงานความดันพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์ใช่ไหม มาดูนะ อี เค มีสูตรว่า หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บเราพิจารณาที่จุดที่หนึ่งก็อะไร อี เค หนึ่งก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่งกำลังสองใช่ป่ะ จุดที่สองอ่ะ ก็หนึ่งส่วนสอง M วี สองกำลังสองใช่ป่ะ อ่ะเราได้ละผลรวมของพลังงานจลน์ไปดูพลังงานศักย์ อี พี มีสูตรว่า M G H อี พี ที่จุดที่หนึ่งอ่ะ อี พี จุดที่หนึ่ง อี พี จุดที่หนึ่ง M G H หนึ่ง อี พี จุดที่สองอ่ะ M G H สอง อ่ะแล้วพลังงานที่เกิดจากความดันอ่ะ คือ คือ
คือ
คือ
P
พลังงานที่เกิดจากความดันล่ะ
ที่ตัว P
ฮะ ใช้ตัวนี้ป่ะ ใช้ตัวงานได้ป่ะ จูลมันหน่วยหน่วยหน่วยเหมือนกันใช่ป่ะ เอฟ เอส ใช่ป่ะ พลังงานที่เกิดจากความดัน F เราแตกได้อีกใช่ป่ะ เออ F เท่ากับ P A W อ่ะเราได้แล้ว เราก็มาดูที่จุดที่หนึ่งพลังงานเราเป็นอะไร P A หนึ่ง คูณกับ เดลต้า L หนึ่ง ใช่ไหม ใช่ป่ะ P หนึ่ง A หนึ่ง คูณกับ เดลต้า L หนึ่ง ใช่ป่ะ จุดที่สองอ่ะ จุดที่สองอ่ะ
P หนึ่ง A สอง A สอง
P ฮะ P หนึ่ง A สอง
P สอง A สอง
อ๋อ P สอง A สอง เดลต้า L สอง ใช่ป่ะ
ได้
Yes sir.
เออ เสร็จปุ๊บ เราเรียนมาแล้วนี่ ไอ้กฎการอนุรักษ์พลังงานอ่ะ ใช่ไหม เปลี่ยนได้ยังอันเนี้ย
เห็นเลย
เปลี่ยนเลย เออ กฎการอนุรักษ์พลังงาน
เดลต้า
ใช่ป่ะ คืออะไร ซิกมา อี ไอ ใช่ไหม บวก W ที่มันกระทำใช่ป่ะ งานที่ทำ เท่ากับ ซิกมา อี เอฟ อีกพลังงานหลัง เออ บวกกับงานที่ต้านใช่ป่ะ เรามาดูว่าพลังงานแรกอะ พลังงานก่อนมันอะ มีอะไรบ้าง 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 พลังงานมีอะไรบ้าง ที่สูตรเมื่อกี้ ที่โซมาเมื่อกี้
เลือด
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ อะไรร่วง
หวานชื่นชื่นคอ
เกิดอะไรขึ้น
อยากรู้พี่ลุกมาดู
น้ำแตก
น้ำแตก
เฮ้ยเลือดไม่ชัดน้ำเฮลบอยจะแตกขวดแตก
เลือดออก
เยดโด
ดู
เฮลบอยนี่สีอะไรครับ
I don't know
มาเรีย
ฮะ
หวานนะเนี่ย
ก๊อตเลียดิ เร็ว
โอ้ตาย
สีแดงเนี่ยไปเลียไปเลียเสกป้ายสีแดงนะ
เออ เฮ้ย มึงช่างจะเข้าได้ทุกเรื่อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเย็นนี้มึงเจอ ใครเป็น buddy กูนะ มึงช็อกของวันเนี้ย
เอา
เฟิร์สหน่อย
ฮะ
แล้วพี่พี่เฟิร์นมันมันเดอร์ใคร
เออ ใครเป็น budder พี่วะ
อ้าว
แม่งให้ของแต่ละอย่างนี่แม่ง น้อยใจอ่ะ เมื่อวานให้แฟบมาเถอะ แฟบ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 เลย
เล่นแม่งเลย
เดี๋ยวก็รู้
อะไร
แต่รู้แล้ว
ใครวะบัดเดอร์
โดยโดย
จริงเหรอ
เชื่อปะล่ะ
เอ้ย
เออเชื่อปะล่ะ
เออ เออ
เชื่อเปล่า
เออเออ
เอ้ย เอ้ย
พีทปัด
มา เฮ้ย เออ นอกเรื่องละ เดี๋ยวไม่จบ
เดี๋ยวไม่จบ
ได้กินเลยได้กินเลย
เร็วๆ พลังงานเริ่มต้นมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง พลังงานแรกอ่ะ
มีมีหนึ่ง
ฮะ
ทัดกูช็อก
มีอะไร
ทัดบอก
มีอะไร เนี่ย อี ไอ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตื่นเถิดชาวไทย
อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
ฮะ
อะไร
ไอ้นี่ก็ตอบเพลง เออเอา
โอ้
เร็วดิเร็วดิ
ย
ต่อมา มีอะไร
มีพลังงานจน
อ่ะ ก็หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วีหนึ่งกำลังสอง
มีกำลัง
บวก เอ็ม จี เอช หนึ่ง ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วงานที่ทำอ่ะ
ใช่ปะ
มันก็คือ เอฟ เอส เมื่อกี้ใช่ป่ะ แต่เราแตกเป็นอะไร พี หนึ่ง เอ หนึ่ง คูณเดลต้า แอล หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
เออ ไอฝั่งนี้ก็เขียนคล้ายๆกัน
เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเปลี่ยนตัวเลข
เป็นเลขสอง ไหนเป็นเลข
เปลี่ยนแล้ว
ก็อีเหมือน
แอร์ร้อนว่ะห้องเนี้ย
กินบอยเข้าแอร์
ตรงเนี้ย
อืม
โคตรหอมอ่ะ
เอบอยชุ่มฉ่ำ
เออมันหอมจริงๆนะ
หอมอ่ะ
เหนียวเลย
สีเขียวหรือสีแดงวะ
แดง
ช็อกบัดดี้กู
อ่ะเสร็จปุ๊บน้องน้องน้องมองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มองมองมอง
อ๋อ
A กับ L ตัวเนี้ย มันคืออะไร A กับ L ตัวเนี้ย
คือปริมาตร
เยโด
คือ V เหรอ
เออคือ V ใช่ป่ะ แล้ว V แตกเป็นอะไรดิ
V แต่เป็น A L
ฮะจะบ้า แตกกลับทำไม
โลโลอะไรอ่ะ
ดีวี ดี ที
ฮะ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 อันนั้นมันความเร่งแล้ว dv by dt อะ V แตกเป็นอะไรดิเรียนเรื่องของไหลมีไม่กี่สูตรอ่ะ
โลโล
เออ แตกเป็น M ส่วนโลใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะ
เอ็ม เล็ก
เล็ก
M เล็กเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดู
ดี
อ่ะเสร็จปุ๊บพี่ไม่เขียนบรรทัดใหม่แล้วนะพี่บอกว่าพี่เอาโลส่วน M อ่ะคูณตลอด พจน์แรกได้อะไร พจน์แรกตรงเนี้ย
ได้โลโลวี
แค่นั้นเหรอ
หนึ่งส่วนสองโลวีกำลังสอง
เออหนึ่งสองโล v หนึ่งกำลังสองบวก
โล จี เอส
โล g h หนึ่งบวก p หนึ่งใช่ป่ะเพราะมันตัดกันทิ้งอยู่แล้ว
ใช่
ฝั่งนี้ก็เขียนเหมือนกัน
เปลี่ยนเลขหรอ
เนี่ยสมการที่มามาแค่นี้เพราะฉะนั้น p บวกหนึ่งส่วนสองโล v